ต้อนรับเข้าสู่ Know It All กับอาจารย์อดัมและสู้ชิงค่ะ คุณผู้ชมถามมานะคะว่าคำว่าโค้กเนี่ยเวลาพูดในภาษาไทยก็เข้าใจได้อยู่สั่งโค้กขวดหนึ่งนะคะ
อืม
เวลาพูดในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าโค้กต้องออกเสียงยังไงให้ถูกต้องค่ะ
คือภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้มีวรรณยุกต์นะครับ มันจะมีการเน้นพยางค์นะครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งพยางค์ในคำใดคำหนึ่ง
อืม
ก็ต้องมีหนึ่งในนั้นที่มันสูงกว่าพยางค์อื่น อย่างเช่น promotion นะฮะไม่ใช่ promotion แต่ไม่ได้กำหนดอย่างนั้น เพราะว่าเราอาจจะถามแล้วมันกลายเป็นว่า promotion อย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ๋ออ่าฮะ
promotion ขึ้นสูงตอนท้ายเพื่อบ่งบอกว่าสงสัยอะไรบางอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นคำคำหนึ่งครับหนึ่งพยางค์อย่างเช่น
อืม
Coke มันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดด้วยวรรณยุกต์ไทย กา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 จะเป็น Coke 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 มันก็
ก็เป็นโค้กทั้งหมด
ได้ได้เลยนะครับ Coke ถ้าถ้าผมพูดแบบธรรมชาติ
โค้ก โค้ก
Can I get a Coke อันนี้ขึ้นสูงเพราะว่าถาม Can I get a Coke ขอโค้กหนึ่งกระป๋องหรือหนึ่งแก้วหรือหนึ่งอะไรบางอย่างหนึ่งขวด
อ่า ฮะ อือ หือ
Can I get a Coke Coke มันก็ขึ้นแบบโค้กอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่เราจะสังเกต O ของฝรั่งมันเหมือนเป็น O แบบมีวอลแหวนเป็นหางเสียงนิดหน่อย Coke
โค้ก
yeah Coke Can I get a Coke เอ่อหรือเต็มๆ
โค้ก
Coca-Cola Coca-Cola แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าอย่างเช่น uh, I drank a Coke at lunch.
อือ หือ
I drank a Coke มันกลายเป็น Coke ใช่ไหมครับไม่ได้เป็น
A Coke อือหือ
Coke แต่ก็ถ้าแบบเราสงสัยแบบ Coke is this Coke อะไรเงี้ย <laughs> คือมันแล้วแต่น้ำเสียงของเราใช่ไหม Is this Coke อ่านี่
อันนี้คือโค้กหรือเปล่า
or is this Pepsi อ่ะอีกคำหนึ่งนะครับจริงๆผม list นะครับอ่ายี่ห้อบางยี่ห้อที่อ่าอาจจะออกเสียงไม่เหมือนกัน
อืม อือหือ
ถ้าเราพูดไทยก็พูดไทยสำเนียงไทยได้นะครับไม่เห็นอ่า
เป๊ปซี่
Pepsi ไม่เห็นผิดนะครับ มันก็ภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นตัว P ก็ต้องพอพานนะครับ ไม่ใช่เป๊ปมันต้องเพป
เป๊ป
Pepsi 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 Pepsi
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่กับ Pepsi
Pepsi หรือเป็นคำถามก็ Pepsi
อือ หือ
Can I get a Pepsi please? Can I get a Pepsi Pepsi หรือจะเป็น Sprite นะฮะ Sprite ก็
อ๋อ Sprite
อันนี้ก็ไม่ไม่ชัดนะครับเอาตรงๆนะครับเพราะว่าเราต้องควบกล้ำนะครับ
อืม
แต่เวลาเราพูดไทยผมก็ผมพูดอย่างนี้นะ ไม่รู้สู้จริงพูดชัดเป็น Sprite หรือเปล่านะครับ
พูดว่า
แต่ผมก็พูด Sprite แบบเท่ๆนะฮะไม่ต้องมากนะ
สไปร์
ไม่ต้องมีรอเรือก็ได้ ผมจะเอาที่สะดวกปากที่สุดครับ
สไปร์
เอาที่ผมสบายใจที่สุดสไปซ์
เราจะกินสไปร์สไปร์ต้องเป็น Sprite ค่ะ Sprite ใส่เกลืออ่า
<laughs> ก็คือ
ไม่ใช่ Sprite ใส่เกลือ
uh, Sprite, right?
อือหือ
Can I get a Sprite?
No
Do you want some Sprite?
Nope
No? Uh, this is Sprite. Would you like some Sprite?
ไม่
<laughs> No? Okay. นั่นคือ Sprite มีซอปอรอ spra spra แล้วก็มีทอตอนท้ายด้วย
ซป ร
Sprite
Sprite
ฟังช้าๆ ชัดๆ ซอปอรอไอทอ Sprite
ไม่สั่งละ <laughs> ไปร้านอาหารไปต่างประเทศจะกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยไม่เอามันละทั้ง Coke ทั้ง Pepsi ทั้ง Sprite เนี่ย
แต่ว่าผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณพูดอย่างนี้กับฝรั่งนะครับ สมมตินะ Can I get a Sprite? ฝรั่ง
งง
What's a spy? Spy? Oh, like a a spy cooler อ่าสายลับนะครับว่า spy cooler ก็จะเป็นแบบพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่แบบ
Spy Are you a spy? อ๋อ ก็อาจจะได้ spy มาแทนที่จะได้สไปร์
อ่า spy อ่า spy นั่นแหละฮะ That's a spy, right?
อือหือ
อ่ามีอะไรอีกครับก็
อ่า
ถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะมีอ่า Fanta, right? Fanta
แฟนตา
แค่เน้นคนละพยางค์กัน Fanta แล้วเป็น t
แฟนตา
Fanta.
แฟนตา
Would you want some strawberry Fanta? <laughs> You want some strawberry Fanta?
<laughs> ถามอีกแล้ว
No? Fine. หรือจะเป็นแบรนด์เทคโนโลยีต่างๆนะครับอย่างเช่น
อือหือ
Microsoft ฝรั่งจะเน้นพยางค์แรกครับ
อ๋อ
Microsoft กลายเป็นไม่
Microsoft
ไม่เอา ไม่ Microsoft
Microsoft แล้วถ้าสมมุติว่าเรา stress ผิดอาจารย์ดำ
อ่า Microsoft
Microsoft Microsoft
Microsoft หรือ Microsoft อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรพูดไปก่อน
คนก็ยังเข้าใจแค่มันแบบว่ามันไม่ใช่เออ
อืม อ่าใช่ครับ มันมันก็เข้าใจอยู่นะครับจากบริบท แต่ว่าถ้าเราเน้นพยางค์ให้มันถูกต้องก็ดีนะ
อือหือ
Microsoft ซึ่งคนไทยหูดีอยู่แล้วนะครับ สามารถแยกแยะวรรณยุกต์ไทยได้อยู่แล้วนะครับ ม้ากับหมากลับมากินมาม่า มันก็โอ้โห ต่างกันเลยม้ากับหมากลับมากินมาม่า
เออกลับมากินมาม่า
นะฮะฝรั่งได้ยินแล้วแบบฮะ
มันเป็นคำเดียวกันหมดเลย
มามากลับมากินมาม่าอะไรเงี้ยพวกเขากินข้าวกับไข่ขาว พร้อมดูข่าวข้างขังข่าวฝรั่งแบบ
ไปอยู่ข้างค้างคาวได้ยังไงอะ
พวกเขา กินข้าวกับไข่ขาว
กับไข่ขาว
พร้อมดูข่าวข้างข้างข่าว
เออ เข้าใจเลยอะว่าทำไมฝรั่งจะงงอะก็จริงๆด้วยนะคะอ่ะมีแบรนด์อะไรอีกว่ามา
อ่านี่ครับ มีแน่นอน Apple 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 เน้นพยางค์แรก
Apple
Apple Facebook นะครับ เน้นพยางค์แรก Facebook
Facebook แล้วไม่บุ๊กด้วยเหรอไม่บุ๊ก
นะเป็น book ไม่ไม่แล้วแต่สำเนียงถ้าเป็น Scottish หรืออ่าอังกฤษเหนืออาจจะหรือออสเตรเลียอาจจะออกเป็น
อ่ะฮะ
book ได้ครับ เป็น Facebook อะไรเงี้ยแต่ถ้าอเมริกันหรืออังกฤษแบบในลอนดอนก็ส่วนใหญ่ก็เป็น
Facebook อืม
book Facebook
Book อ่าฮะแต่ว่าเน้น
Facebook
Face นะคะ
เนี่ย Facebook
Facebook
อ่าอย่างเช่นแลก Facebook กันน่ะถามว่าคุณมี Facebook ไหม Do you have Facebook? Do you use Facebook? Are you on Facebook ก็ได้
อืม
หรือถ้าเราเล่น Facebook เราไม่ได้บอกว่าถ้ากำลังเล่นอยู่นะ เล่น Facebook ในโทรศัพท์ เราไม่ได้บอกว่า I'm playing Facebook
อือหือ
เราจะเล่นไม่ได้เราต้อง I'm on Facebook แค่นี้ I'm on Facebook right now.
อื ม โหยแต่ว่า ฝรั่งอ่ะไม่เท่าคนไทยในเรื่องนี้หรอกเราเรียกว่า
I'm using Facebook.
face เลยค่ะอดัมมี
อ่า
face ไหม
Uh, yes, I I have a face.
เราไม่เราไม่ บุ๊กเราไม่บุ๊ก
It's it's very handsome. มีหน้าที่หล่อมาก
อืม ก็ได้ก็ได
ได้ยินอะไรครับเมื่อกี้ทุย
้ มีคนแบบว่ายกหางตัวเอง
เอ อ
ขอ face หน่อย
อ่า Can I get your face?
ขอ face หน่อย
Yes, here's my face. <laughs> ขอเสนอหน้าอ่ะต่อ Twitter Twitter นะครับอ่าในพยางค์แรก
อ่า Twitter
Twitter แต่อเมริกันก็ Twitter
Twitter อือ หือ Twitter
Twitter right Twitter do you use Twitter
อ๋อ yes
Yes okay เอ่อ Google แน่นอน Google แล้วก็พูดไทยก็
โอ้
Google Google แล้วแต่คนพูด
Google Google
บางบางคนก็ Gun บางคนก็ Go ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าแต่ฝรั่งก็เน้นพยางค์แรก Goo
กู้
Goo แบบกู้เงิน
กู้ เออกู้มาเกิน
Google Google <laughs> Google <laughs> ใช่
เออ
Google Google
Google Google
อ่า Google I'm gonna แล้วก็ใช้เป็นเอ่อกริยาได้นะครับบอกแทนที่จะบอกว่า search search it on Google you can say I'm going to Google it
Google อือหือ
I'll Google it I'm going to Google Sushing and see what comes up
<gasps> อย่าเลย
อ่าล่าสุดอดัมกลับไปที่อเมริกาเมื่อน่าจะประมาณสามสี่
อือหือ
เดือนที่แล้วนะครับ ถามเพื่อนครับ Hey are you on I G
โอ้
ก็แบบ ฮะ What
ไอ จี คืออะไร
What's I G อ๋อฝรั่งไม่ได้ย่อคำว่า Instagram เป็นไอ
อ่าฮะ อือหือ
จี อดัมก็มากลายเป็นคนไทยซะแล้วนะครับ
เด๋อ <laughs> คือ
แบบ What's I G man คือเขาจะรู้จัก ไอ จี ที วี
อ่าถ้า ไอ จี ที วี ได
อันนี้รู้จัก
้อือหือ
แต่ถ้าคุณพูดแค่ Instagram เป็น ไอ จีงงเต็กเลยใช่
ฝรั่งงงมี ไอจี ไหมอ๋อ
Uh, no I don't know what I G is.
ไม่มี Instagram
Oh Instagram
ต้อง Instagram
ใช่เน้นพยางค์ Instagram
Instagram
Instagram ใช่
ไม่ใช่ Instagram อ๋อว่า in Instagram
Instagram Instagram Instagram ก็น่ารักอีกแบบนะ
Instagram
Instagram
เออ
<laughs> แต่มันต้องเป็น Instagram Instagram อะไรอีกครับนี่ครับ
อ่ะฮะ
Samsung ครับ
อือหือ
ถ้า Samsung ก็ให้นึกว่าสมมุติมีเพื่อนที่ชื่อว่าแซมครับ
แซม
แล้วเขาไปสั่งข้าวครับ
อ่ะฮะแซมสั่ง
แซม อ่า
เออ
แซมสั่งข้าวนะครับแซมสั่งใช่แซมสั่ง
แซมสั่ง ไม่ซัมซุงแซมสั่ง
อ่านะซัมซุงฮะซึ่งมันผิดหรือถูกไหมก็
อันนี้เป็นแบบอเมริกันนะง่ายๆนี่เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน
อันนี้อเมริกัน ใช่ อ่ะ ต่อนะ มีรถยนต์นะครับ
นะฮะ
Toyota
โตโยต้าโตโยต้า
Toyota Toyota yeah เน้นพยางค์ yo
ไม่ต้าด้วย
Toyota Toyota
โตโยต้า
ใช่ Toyota แต่ถ้าเป็นอังกฤษอาจจะเป็น
อืม
Toyota
โตโยต้า
โอเคเอ่อ Honda ก็ Honda เน้นพยางค์แรก Honda Honda แล้วก็นิสสันใช่ไหมหรือนิสาน
ฮอนด้า นิสสันนิสสัน
นิด
นิสสัน
อ๋อนิดแบบนิดมีมี
ใช่มีสอเสืออีกตัวหนึ่งด้วยนิสสันใช่
อ๋อเป็นนิดแล้วก็สัน นิสสันอ่าก็คือนิสอน
นิสสัน
อ่าอะไรเงี้ยอีนี่สอนอยู่อะไรเงี้ย <laughs> นี่สอน
นิสสันอีนี่ <laughs> นี่สอน
<laughs> ตัดออกตัดเอาไม่ต้องตัดก็ได้ฮะตลกดี <laughs> ต่อนะอ่ะมีอีกนะ ผมไม่มั่นใจกับคำนี้เพราะว่าไม่ได้พูดมานานแล้วต้องมากลับคิดอีกทีนะครับว่า
อ่ะฮะ ว่ามาว่ามา
ฮุนไดนะฮะ
อ่าภาษาไทยว่าฮุนไดอ่ะฮะ
<laughs> ผมก็ต้องกลับไปคิดว่าตกลง how do we say it in English? It's Hyundai.
Hyundai
Yeah, Hyundai. That's how we say it in America, at least, is Hyundai.
อื ม ไม่ใช่ Hyundai
Hyundai. No, it's Hyundai.
Hyundai
I have a Hyundai.
อื ม
I have a Toyota.
อันนี้คนไทยก็ฟังแล้วงงเลยอะว่ามีรถยนต์ยี่ห้ออะไรนะ
Yeah, Hyundai. Hyundai Hyundai ไม่ใช่ได Hyundai เห็นไหมเราเพี้ยนเอง
Day
Hyundai
Hyundai
โอเคฮันแน่ เฮ้ยอันนั้นอีกแบบ โอเค แล้วก็ยังมี <laughs> ยังมีมุกแป๊กๆอีกนะครับ
ไปโดนตัวไหนมา
<laughs> อ่าอะไรครับ Netflix
อ๋อ Netflix คนไทยก็จะอ่านสองแบบ ถ้าไม่ Netflix ก็เป็น Netflix
ก็น่าจะเป็นอันที่สองดีกว่า
อันที่สองมากกว่าใช่ไหม Netflix
Netflix เน้นพยางค์แรก Netflix Netflix
Net
แต่ก็ที่สำคัญคือไม่ใช่ flick มันคือ flicks เพราะว่าตัว x นะครับ
อืม
ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่า flick F L I C K
อือหือ
แปลว่าหนังคือแปลว่าดีดก็ได้
อือหือ
flick เอา flick your ear ดีดหูอะไรเงี้ย แต่ก็ยังแปลว่าเอ่อหนังได้อย่างเช่น do you want to catch a flick ไปดูหนังกันไหม
อือหือ
do you want to go to a movie หรือ do you want to catch a flick การจับการดีดนะฮะ แปลว่าไปดูหนัง
อือหือหนังนั่นเอง chick flick chick flick
ใช่ chick flick ก็คือหนังที่ผู้ผู้หญิงชอบดูนะครับ แต่พอมันเป็น
อืม
flicks เติม s ก็คือหนังหลายเรื่องที่อยู่บนเน็ต
อืมโอ
Netflix ก็เลยเล่นคำนะครับเป็น
้ใช่
flicks เอ่อใช้เอ่อ x แทน C K S
อ่าฮะ
Netflix
Netflix
หนังในเน็ตนั่นแหละนะครับ
โอเค
Netflix
Netflix นะคะ
โอเค แล้วก็มี Amazon ใช่ไหม
Amazon ร้านกาแฟ
Amazon อ๋อ เป็น Amazon อ่ะ
ซึ่งไม่ใช่ <laughs> Amazon
Amazon ครับ
Amazon อือฮึ
ฝรั่งออกเสียงว่าถ้าอเมริกัน Amazon เน้นพยางค์
Amazon
A Amazon Amazon แต่ถ้าเป็นอังกฤษ
แอบ
Amazon
อ๋อเหรอ
ใช่เป็น Amazon
Amazon
Amazon ถ้าเป็นเอ่อร้านกาแฟก็ไม่รู้อ่ะเขาก็จะพูดยังไงก็มันเป็นใช่
Amazon
มันเป็นชื่อร้านนะครับ
ไปกินกาแฟ Amazon อ่าโอเค
ไม่ต้องแบบอ่ะไปกินที่ Amazon กันไหมอะไรเงี้ย
เราไปกินกาแฟกันที่ Amazon ดีกว่าไหมคะอดัม
ไม่ I, I'm gonna go to Starbucks
<laughs> เออโอ้แล้วคำนี้ล่ะแล้วแบรนด์นี้ล่ะ
อ่า
Starbucks
ของคนไทยก็จะเน้นบัคใช่ไหม
Starbucks อือหือ
บัคก็จะมีเหมือนจะมีไม้ตรีขึ้นมาบัค
มีไม้ตรีด้วย Starbucks
ใช่ไหม Starbucks เน้นพยางค์แรก Starbucks
Starbucks
ใช่ Starbucks Hey, let's go to Starbucks.
Starbucks
Let's go to Starbucks.
โอเค
Uh, or we could go to McDonald's.
โว้แต่ว่าคนไทยอ่านว่า McDonald ค่ะ McDonald
McDonald's มันจะมีชื่อแซนด์วิช Big Mac
อ่ะฮะ
อันนี้มี Big Mac
เอออันนั้น
แต่ถ้าเป็นชื่อใช่
M A C
M A C แต่ถ้า M C ตัวเล็ก
อือหือ
มันต้องอ่านว่า
อ่ะฮะ
M I C K Mick
Mick เหมือนกับนามสกุลคนอะไรอย่างเงี้ย Mick Comic อะไรอย่างเงี้ย
McDonald's อืม ใช่ เป็น Mick หมดเลย
Mick McDonald's Mick
McDonald's เน้นพยางค์ Donald's McDonald's นะครับ
ก็คือ McDonald นะคะไปกินแม็กกันไหม
อ่า McDonald นั่นนั่นนั่น
นั่นแมคโดแล้วแต่คนว่าจะจะออกเสียงจะม้วนแค่ไหนแมคโดนัล
อ่า แล้วถ้าเป็นชื่อประธานาธิบดีอเมริกันน่ะว่าไง
โดโดนัลโดนัลโดนัลทรัมป์โดนัลทรัมป์
โด โดนัน อ่า ไม่ใช่ดอนนัลใช่ไหม
มา
<laughs> ตัด
ไปต่อกันเลยค่ะ
โอเค <laughs> Donald Burger King เบอร์เกอร์ก็แค่เปลี่ยนการเน้นเป็น
อ่าฮะ
Burger right Burger King
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์คิ
อ่า cheeseburger cheeseburger cheeseburger
อืม
หรือ Adidas ก็เป็น Adidas
โอ้อันนี้อาจจะยาก อันนี้คนไทยไปก็จะงงจริงๆ
A D Adi
Adi
does
Adidas
อ่า Adidas
Adidas
อ่าผมชอบนะ
Adidas Adidas Adidas
Adidas มันเหมือนเรากำลังเต้นกับเพลงอะไรสักอย่าง Adidas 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 อะไรเงี้ยผมชอบ
Adi เพราะว่ามันมีคำว่า ไม่รู้โดนตัวไหนมาแต่ต้องโดนมาสักตัวอะวันนี้แล้วคลิปนี้ก็จะยาวมากนะคะ
Adidas อ่ะ Nike โอเคคนไทยอ่านว่า Nike
Nike อือหือ
ดีนะครับที่ไม่ได้อ่านว่า Nike แฮ Nike แล้วก็ตบท้ายด้วยรองเท้าจอแดนที่อดัมเอามาแต่ว่าไม่ได้ใส่อยู่นะครับเพราะว่าต้องถอดรองเท้าขึ้นมานะครับเมื่อกี้
อ่าฮะ
Jordan ใช่เน้นพยางค์แรก Jor ดังนั้นแดนออกเสียงว่า
Jor
Den Jordan
Jordan
เนี่ย Jordan
อันนี้อดัมเอาไปตั้งเป็นชื่อกลางของลูกด้วยน่ารักชอบคำนี้
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรองเท้านะครับ
จริงก็ชอบรองเท้าแล้วพอลูกคลอดออกมาก็รู้สึกว่าเท่ดีเพราะรองเท้าเท่
เปล่าครับ ผมชอบไมเคิลจอร์แดนเป็นคน
อ๋อ
อ่าเขาเป็นคนเป็นนักเล่นบาสในตำนานนะครับ
โอเค
เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม
ถ้าคุณคิดว่า LeBron James สู้ไมเคิลจอร์แดนได้เนี่ย ฟังไม่ขึ้นครับ ไม่อยากคุยด้วย เพราะว่าไมเคิลจอร์แดนเก่งกว่าเยอะนะครับ
ต้องมีคุณผู้ชมเข้ามาเถียงแน่นอนเลยในคอมเมนต์นะคะเอาให้สนุกเลยค่ะว่าคุณเชียร์ใครนะคะ
<laughs> เออ
โหนี่แบบยาวมากเลยอ่ะมีหลายชื่อแบรนด์มากๆแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะยังมีอีกหลายแบรนด์ที่เราอ่านแบบนึงฝรั่งอ่านแบบนึงแล้วพอมาคุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องมีแบรนด์ไหนบ้างคุณผู้ชมก็
อืมอืม
list มาข้างล่างในคอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าสงสัยอะไรเราจะมาตอบให้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
คอมเมนต์ได้ See you next time. Oh, yeah.
Yeah.
Coca-Cola, Pepsi, Sprite, Jordan.